สันสนีค่ะ
นามสกุลอะไรแม่
นิ่มนวลจ้ะ
มีปัญหาอะไรชื่อสันทนีเหรอ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรดังๆ
มันปวดท้องอะค่ะ
ปวดท้องมากี่ปีแล้ว
สัก2 ปีกว่าค่ะ แล้วก็มันล้าไปที่ขานะคะ
อันนี้ปวดท้องปวดขาด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงปัญหาสุขภาพปวดท้องปวดขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงปัญหาอย่างอื่นการงานการเงินติดขัดหรือเปล่า
ติดขัดค่ะ
ติดขัดอีกครอบครัวมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มี มีแต่ลูกไม่ค่อยเชื่อฟังค่ะ
อ๋อลูกไม่ค่อยเชื่อฟัง
ค่ะ
ท่านเทวดาสุขภาพไม่ดีปวดท้องปวดขาไม่เรี่ยวไม่มีแรงการงานการเงินติดขัดลูกพูดจาก็ไม่รู้เรื่องเกิดจากการไปทำแท้งหรือเปล่า ไปทำแท้งมากี่คน
หนึ่งคนค่ะ
ไปทำแท้งมา1คนและแนะนำคนไปอีกหรือเปล่า
ค่ะแนะนำ
อีกกี่คน
สองคนค่ะ
ท่านเทวดาทั้งหมดมีเรื่องการตายของเด็ก3คนใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมองเห็นเลยแล้วสินะว่ามีเด็กเกี่ยวพันนั่นแหละครับชีวิตหนาจังลำบากแหละท่านแล
ณเวลานี้เด็กทำให้สุขภาพเสียหายหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมนุษย์เลยนั่นแหละหนาเวลาแข็งแรงก็พยองใจคราต้องเอามันหนาให้ตายคาตีนเลย
ตอนนี้เรียกว่ารักษามามากมายแล้วใช่ไหม รักษามาหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ได้รักษา
ค่ะ
ก็
ทางแพทย์
ทนปวดทนเจ็บมาอย่างนี้มาตลอด
ทางการแพทย์ไม่ได้รักษา หนูก็จะดื่มน้ำมนต์อย่างเงี้ยค่ะ
ทาง อ๋อ
ทางการแพทย์ไม่ได้รักษาจะดื่มน้ำมนต์ไปครับ
ก็ถือว่าทนทุกข์ทรมานมาเป็นเวลายาวนาน ต้องการจะให้เด็กไปเกิดหรือจะให้อยู่เหมือนเดิม
ให้เขาไปเกิดค่ะ
ให้เด็กไปเกิดท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลนั้นได้ไหมเล่าหนอสวดมนต์ภาวนากันละพอทำได้ไหมเล่าแล
ทำได้
ทำได้ค่ะ
ดังๆรวดเร็วหน่อย
ทำได้ค่ะ
<laughs> ทำได้
ทำได้ครับ
นี่มันมันเบอร์ป่ะเนี่ย
ปกติก็ทำอยู่ค่ะ
มันเบอร์เหรอ อ้าวทำได้ท่านเทวดาต้องใช้เวลากี่วัน3คน
เด็ก3 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
45 วันนั่นแหละ
45วันโอเคเปล่า
ทำได้เมื่อไหร่แม่
ได้ค่ะได้
พร้อมเมื่อไหร่
หลังวันที่24ไปแล้วค่ะ
24เดือนหน้าเหรอ
มีกรกฎา กุมภาค่ะ
อ๋อหลังจาก 24กุมภาไปครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มวันที่25แล้วกันตามนี้ หรือว่าเริ่มวันที่24
หลัง24เมื่อไหร่แม่กำหนดมาเลย
ค่ะ
จะสิ้นเดือนจะอะไรก็กำหนดมาเลย
เป็น25เลยค่ะ
25ครับ
25เริ่มงาน25เดือนกุมภา ปี67จะทำให้เด็ก3คนเด็ก3คนชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายและหญิงกันเล่าแล
รู้ไหม
นกมันกวนวะ
รู้ไหมคะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเจ้าค่ะ
แบล
หญิงที่รู้เนี่ยหญิง1คนใช่ไหมลูกเรา
ค่ะ ค่ะ
รู้เฉพาะหญิง1คน
ค่ะหลวงตา
เธอเป็นลูกแท้
ค่ะ
และไอ้ลูกที่แนะนำอ่ะ
เป็นผู้ชายค่ะผู้หญิงค่ะ
ทั้งหมดเป็น2หญิง1ชาย
ค่ะ
โอเค ทั้งหมดติดตามใกล้ชิด
ค่ะ
ทำทุกอย่าง อย่างรุนแรง
ค่ะ
ไม่ปล่อยเลย
ไม่ค่ะ
นี่ผลงานอยู่ทางนี้
ค่ะ
ผู้ลงมืออยู่นี่เลย
ใช่ค่ะ
2หญิง1ชาย
ใช่ค่ะ
อ้าวเขาจะขอให้ไปเกิดแล้ว
ค่ะ
ชื่ออะไรบอกมา
เชื่อเหรอคะ
ใช่แล้ว
1 2 3ก็ได้ค่ะหลวงตา
อุดกวดน้ำให้เด็กชื่อเด็กลูก1ลูก2ลูก3กินอะไรบ้าง
นี่ค่ะ กินก๋วยเตี๋ยว กินข้าว
ก๋วยเตี๋ยวข้าว
ค่ะก๋วยเตี๋ยวกินข้าว
แล้วอะไรอีก
ข้าวกับอะไรก็ได้ค่ะไก่พะโล้ก็ได้ ข้าวไก่ทอดก็ได้ค่ะข้าวหมูทอดข้าวมันไก่ค่ะ
โอเค เอาเป็นว่า ข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรเพิ่มเติมอยากเพิ่มไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตามนี้น้ำหนมก็ ร้านใกล้บ้าน
ค่ะ
เสื้อผ้าใส่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่อะไร
ใส่ชุด เด็กผู้หญิงนะคะสองชุด
ชุดเด็กผู้หญิง2ชุด
ค่ะ
1ผู้ชาย
หนึ่งชุดค่ะ
ผู้ชาย1ชุดได้ ปล่อยอะไรอ่ะปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ค่ะ
ปล่อยอะไรบ้าง
ปลาเต่าค่ะ ปลาเต่าสามตัวกบสามตัวค่ะ
กบ3ตัว
เต่าสามตัว
เต่าสามตัวค่ะ
เต่าอีก 3 กบ3
ค่ะ ค่ะ
พอยัง
พอค่ะ
โอเคสังฆทาน
สามชุดค่ะ
3ชุด พร้อมไม่พร้อม
ค่ะ พร้อมค่ะ
นี่ไม่เกี่ยวเปล่าวะ
พร้อมเมื่อไหร่คะ
เขาเป็น
เดี๋ยวค่ะ
นี่ไป
ปกติอยู่บ้านไม่เออหรอกค่ะเก่งมากค่ะ
เหรอแต่อยู่นี่มันเบลอไปเลย
ค่ะ ค่ะ
คิดไม่ออก
ไม่หรอกค่ะ เงียบๆไว้แค่นั้นแหละค่ะเดี๋ยวออกไปก็ดังเลยค่ะ
เดี๋ยวลุยต่อ
ค่ะ
เก็บเชิงไว้ก่อน
ค่ะเรียบร้อยต่อหน้าหลวงตาค่ะ
ตอนนี้ อ๋อเหรอ รู้ทุกเรื่อง
รู้ค่ะ
พูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่ตามกันทัน
ค่ะ
ดูผลงานกันอยู่
เห็นค่ะ
โอเค อ้าว25เจอหน้ากันตั้งใจทำนะไม่ไปนะ
ใช่ค่ะ
เอาใจเปล่า
ไม่ใช่ไม่ไปอ่ะไปไม่ได้ค่ะหลวงตา
ไปไม่ได้ก็หนักขึ้นอีก
ใช่
ตามนี้
ค่ะ
อย่าไปตีกัน
ค่ะ
จะได้แยกย้ายกันไปได้
ค่ะ
ลายต่อไป
ไปได้เลยค่ะแม่เชิญด้านหลังเลยนะคะ
ค่ะหลวงตาเคลียร์หลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี1 2 3ได้ไปเกิดแล้ว
ฝั่งทางนี้เลยนะคะแม่